เสียหายแก่รัฐ วันนี้สิ่งที่หลายคนเอามาเคลื่อนไหวโดยเฉพาะสหภาพแรงงาน TOT อาจารย์ศาสตราโตอ่อนคุณรสนาโตสิตระกูลก็ได้เป็นโจทยื่นฟ้องกทชนะคะไปเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมายื่นฟ้องต่อศาลปกครองเรื่องขอให้เพิกถอนประกาศคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติว่าด้วยการใช้และเชื่อมต่อโครงข่ายโทรคมนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ เรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะมีหลายคนพูดมานานแล้วว่าการให้สัมปทานโครงข่ายโทรคมนาคมมันมีความไม่ชอบมาพากลโดยเฉพาะเรื่องของการแข่งขันกันในภาคเอกชน ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ ในช่วงของยุคคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นได้มีพระราชกำหนดออกมาฉบับหนึ่งนะคะซึ่งเขามองกันว่านี่แหละเห็นชัดๆเลยว่าเอื้อประโยชน์ต่อบริษัทในเครือของตนเองและพวกพ้องวันนี้เราก็เลยจะมาดูว่าการจะเข้าไปรื้อฟื้นสิ่งต่างๆที่ผิดปกติเหล่านี้จะเอาผิดใครได้บ้างจะแก้ไขตรงไหนที่ประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดรัฐจะไม่เสียหายเพราะวันนี้รัฐเสียหายมากมายเหลือเกินค่ะเราจะคุยเรื่องนี้กับสามท่านนะคะท่านแรกอาจารย์ศักดิ์กอแสงเรืองโฆษกคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตสค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านต่อมานะคะคุณสมชัยแนวพานิชกรรมการสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ TOT ค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะอาจารย์ศาสตราโตอ่อนจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันเรียนถามเอาพอสังเขปความเข้าใจพอสังเขปเลยว่าวันนี้ทำไมเราจะต้องลุกขึ้นมาตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลความได้เปรียบเสียเปรียบรัฐเสียหายตรงไหนอย่างไร จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนคะอาจารย์ศรัทธาคะ
เอาเอาเรื่องที่ผมรู้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าคือเรื่องแรกคือเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
access charge interconnection charge อะไรพวกนี้
ค่ะ มันเป็นยังไงคะอาจารย์เอ
นะผมคิดว่าคุณ
ซี เนี่ยใช่ไหมคะ
เอ ซี ไอ ซี อะไรเนี่ยผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องทางเทคนิคสูง
ค่ะอ่า
แล้วก็
ค่ะ
นะคุณผู้ชมที่บ้านหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยจะทำความเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะก็เป็นเรื่องยากที่ ญาตินำเรียนตรงนี้ นะไม่ใช่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว ในมาตราสี่ นะถ้าเราไปอ่านมาตราสามจะเห็นได้ว่าบัน เคย คุ้มครองย่อมได้รับความคุ้มครองอยู่ต่อไป
อ๋อค่ะ
ดังนั้นมาตราสี่สิบในเรื่องโทรคมเนี่ยยังได้รับความคุ้มครองอยู่
ค่ะ
ตามมาตราสี่สิบจะ กี่การโทรคมนาคมเนี่ยวันนี้เอกชน เปล่าเปล่าเปล่าว่าเสรีและเป็นธรรมนะผมบอกได้เลยว่า และเป็นธรรมมีอยู่ในมาตรา สี่สิบ จริงหรือไม่มีอยู่จริงนะแต่เสรีและเป็นธรรมนั้นเนี่ยเป็นหลักการสุดท้าย
ค่ะ
หลักการในเรื่องการศึกษา
อืม
หลักการในเรื่องความมั่นคงของรัฐหลัก
ค่ะ
หลักการในเรื่อง นะวันนี้เราเห็นได้เลยว่าถามว่าบริษัทโทรศัพท์มือถือทั้งหลายเคยพูดถึงเรื่องการศึกษาไหม
อืม
นะเรื่องความมั่น ปัจจุบันนี้นะฮะบริษัท AIS ยังมี ต่างชาติเข้ามากระทบความมั่นคงนะฮะบริษัท ดี แท็ก
ค่ะ
นะฮะนี่จากสิงคโปร์ส่งมาให้ผม
ค่ะ
นะฮะ
มันคืออะไรคะอาจารย์
สัดส่วนการถือหุ้นใน ดี แท็ก ฮะ นี่คือ Investor Presentation ของบริษัทเทเลนอร์ประเทศนอร์เวย์
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ ของเขาเองเลยนะบอกว่า Chip in ดี แท็ก เจ้าของใน ดี แท็ก
อืม
ปัจจุบันนี้คนจับตาดูแต่ AIS เพราะบังเอิญว่าไปเกี่ยวข้องกับ อดีตนายกรัฐมนตรี บริษัท ดี แท็ก อีกบริษัทหนึ่งดังนั้นเนี่ยเมื่อปัญหาทางกฎหมายเหล่านี้เนี่ยมันยังดำรงคงอยู่คุณ จะขยับทำอะไรต้องระ ว่าปัญหาการประกอบธุรกิจของต่างด้าวที่ขัดต่อกฎหมายเนี่ยมันยังมี นี่คือเรื่องความมั่นคงของรัฐ
อ่า
นะเรื่องวัฒนธรรมตชดูไม่เห็นมีกฎสักเรื่องเลยที่ควบคุมในเรื่องการส่งภาพลามกอนาจารนะกัมพูชาเพิ่งอนุมัติโทรศัพท์
อ่า
สามจี ฮุนเซนบอกว่าห้ามส่งภาพ นั่นกัมพูชายังมีกฎเกณฑ์
อ๋อ
เราไม่มี
ไม่มี
เป็นห่วงมากที่สุดเนี่ยแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่อง interconnect คือเรื่องของโครงข่ายโทรคมนาคมซึ่งเป็นประโยชน์
เป็นยังไงคะอาจารย์
คือผมต้องคง เร็วๆสักนิดหนึ่งนะเผื่อมีประเด็นอื่นอีกคืออย่างนี้ฮะว่า
ค่ะ อ่าค่ะ
โครงข่ายโทรคมนาคมในประเทศทั้งหมดเนี่ยเป็นของคนไทย
อืม
นะซึ่งมีหน่วยเป็นสมบัติของชาติ
คือเป็นสมบัติของชาติถูกไหมคะ ค่ะ
นะฮะ คนไทย ท่านจำได้ใช่ไหมฮะท่านขับรถไปเดี๋ยวก็ขุดเดี๋ยวก็กบเดี๋ยวก็ ทุนทั้งชีวิตความเป็นอยู่เยอะแยะมากมายซึ่งมีอยู่สององค์กรเท่านั้นนะฮะที่มีโครงข่ายเป็นของตนเอง
อ๋อค่ะ ค่ะ คือ TOT
ก็คือ ที TOT กับ
กสท
กสท
ค่ะ
นะฮะแม้ว่าจะมีการก่อสร้างโครงข่ายเพิ่มเติม สัมปทาน
ค่ะ
นะที่ให้กับบริษัทเอกชน
อ่า
แต่สัญญาสัมปทานเหล่านั้นเนี่ยนะฮะ นะตรงนี้เนี่ยต้องอธิบายนิดนึงว่ามันเป็นลักษณะสัญญาที่เรียกว่า บี ที โอ ที่สุดคือประชาชนยังงง ภาษาฝรั่งนะไม่ใช่ นะเขาเรียกว่า
ค่ะ
Build Transfer Operate
อืม
คือเมื่อเอกชนสร้างโครงข่ายนั้นขึ้นมาแล้วจะต้องทำการโอนโครงข่ายนั้นให้กับ
กันถูกไหมคะ
นะฮะแล้ว คือ operate
ค่ะ
คือบริหารจัดการ ขายทั้งหมดเนี่ย มันเป็นของประเทศไทยเป็นเรื่องประโยชน์สาธารณะ เสรีเป็นธรรมเสรีเป็นธรรมผมถามง่ายๆ บริษัทเอกชนเพราะอะไรนะไปนี่ฮะยื่นจดหมาย
ค่ะ
อ้างกฎ ไอ ซี ยื่นจดหมาย ขายจาก TOT
อ๋อ
โดยทั้งบริษัท True
ค่ะ
Move และก็บริษัท นั่นหมายความว่าไงโครงข่ายที่เขาครอบครองอยู่ไม่ใช่ของเขาแต่เขาอ้างสิทธิ์จากประกาศ ไอ ซี นะฮะไปเก็บเงินเอากับ TOT
ค่ะ
นะอย่างนี้เนี่ยไม่เรียก
เออ
นะโครงข่าย เขา
ค่ะ
แต่เขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของโครงข่าย
เออ
นะฮะอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของโครงข่ายแล้วเขาก็อ้างเอาข้ออ้างนั้นเนี่ยไปเก็บเงินจาก TOT
เกี่ยวข้องอะไรอย่างไรผิดตรงไหนค่ะ
ทีนี้ คงต้องเล่าต่อไปว่า
ค่ะ
โครงข่ายเดิมเนี่ยมันมีของ TOT กับ CAT มันเป็นสองโครงข่ายใหญ่ ทีนี้ในฝ้าของ TOT เนี่ยมีโครงข่ายคือมีสายทองแดงไฟเบอร์ ออนพื้นฐานที่จะต้องมีก็ไปให้สัมปทาน
ค่ะ
เป็นโทรศัพท์มือถือ
มือถือค่ะ
ให้ True นะไม่ใช่ True Move นะ True เฉยๆกับ
ค่ะ
ที ที แอนด์ ที โทรศัพท์บ้าน
อ๋อ
ก็นี่คือฟาก TOT
ค่ะ
นะซึ่งทำมานานและประสบผลสำเร็จเพราะว่า TOT ได้รับมติคณะรัฐมนตรีให้อนุญาตให้ทำโทรศัพท์ภายในประเทศ
อืม อ่าค่ะ
ฟากกสทเนี่ยเดิมไม่มีอำนาจในการทำโทรศัพท์ภายในประเทศนะฮะ
อ๋อ
มีอำนาจทำเฉพาะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดโทรออกนอกประเทศ
ต่างประเทศค่ะ
นะฮะต่อมากสทไปฝ่าฝืนนะฮะไปให้คลื่น World Phone แปดร้อย
อ่า
นะบริษัท
ให้ได้ยังไงคะ
ให้บริษัทก็ทำก็ก็ฝ่าฝืนมติครม.มาทำ
อ่า
นะฮะ แล้ว
ค่ะ
นะแต่ทีนี้ถ้าคุณผู้ฟังจำได้ เดิมระบบแปดร้อยมันเป็นระบบที่มันอนาล็อกอะนะมันไม่ดิจิตอลอะนะมันมันเรียกว่าขยายฐานลูกค้าไม่ออก
อืม ค่ะ อ่า
วิธีการทำยังไงนะเดิมมันก็โทรได้เฉพาะในในเครือข่ายของเขา
ค่ะ
หาแปดร้อย ก็เลยใช้วิธีการนำโครงข่ายของกสทมาเชื่อมกับโครงข่ายของ TOT ไงฮะเพื่อให้มันโทรศัพท์
อืมค่ะ
World Phone แปดร้อยโทรเข้าบ้าน
โทรเข้าอ่าค่ะ
ของ True ได้ ว่าที่มัน ข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาเพราะว่า
อ่าค่ะเพราะเขาเชื่อเชื่อมต่อโครงข่าย
มันเอาโครงข่ายของไทยของชาติ